สวัสดีค่ะภูเก็ตที่นี่นะคะ บ้านเคียงเลมีอาหารที่น่าสนใจ เราไปดูกันไหมคะว่าวันนี้กุ๊กเขาทำอะไรกันบ้างมาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ
ครับ
ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่อตอนนี้จะมีแค่ขนมจีนนะครับจะมีขนมจีน
มีขนมจีน
ยา
มีน้ำยาอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้มีน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิขอดูหน่อย
ก็
นี่น้ำยากะทิสีสวยๆนะคะ
มาช้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก้นหม้อแล้ว
อาแสดงว่าอร่อยขายดีขายดี
<laughs> ครับ แกงไตปลาครับ
อันนี้คือแกงไตปลาของดีภาคใต้นะคะ
ครับแล้วก็น้ำยาปู
น้ำยาปูอันนี้เด็ดที่มาเนี่ยเพราะอันนี้ อุ้ยนี่เห็นปูด้วย เห็นไหมนี่นี่นี่ขายยังไงอ่ะ
เอ่อถ้าเป็นสองน้ำยานี้น้ำยาละสามสิบบาทครับแต่ถ้า
สามสิบสามสิบ
ครับถ้าเป็นปูจะสี่สิบ
สี่สิบไม่แพงเลยเนาะกินปูสี่สิบบาทนี่หายากมากเลยนะเนี่ยโอเคแล้วเราจะสั่งยังไงคะสั่งตรงนี้
สั่งตรงนี้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งเดี๋ยวผมเอา
นี่ทำไมลมแรงจัง <laughs> ลมแรงมากเลยอ่ะนี่นี่อันนี้อันนี้เดือนเมษานี่ลมเขาแรงอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันเพิ่งแรงมาได้สองวันเองอะครับ ก็เมื่อวานเมื่อวานก็แรงมาวันนี้ก็แรงวันนึงแต่ก่อนหน้านี้ลมนิ่งน้ำแบบสีเขียวสวยกว่านี้อะครับ
อ๋อ อืม อ๋อไม่เป็นไรน้ำสีอะไรก็ช่างเถอะนี่น้ำกะทิสีเหลืองๆสวยๆนี่เรามาเรามารับทานกันตรงนี้สามสิบสามสิบสี่สิบมาที่นะคะบ้านเคียงเลภูเก็ตนี่คือเรียกถนนอะไรคะ
อ่าตรงนี้อยู่ถนนเทพกระษัตรีครับอยู่ใน
ถนนเทพกระษัตรี
อ่าอยู่ในซอยศาลเจ้าสะปำ
ซอยศาลเจ้าสะปำ
ครับ
มาไม่ถูกโทรมาเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
ศูนย์หกเก้าหนึ่งครับ
ศูนย์หกเก้าหนึ่งโทรมาหาคุณ
กันครับ
คุณกันกอไม่หันอากาศ
นอหนู
นอหนูแล้วคุณกันก็กันเองมากเตรียมตักให้เราเรียบร้อยแล้วไปไปรอกันที่โต๊ะ
ครับ
มาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะอันนี้เป็นน้ำยาปู เดี๋ยวเราจะทานกันแล้วนะคะเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ไปเอาผักเนาะ ไปไปดูดิมีผักอะไรบ้าง เดี๋ยวฝากน้ำยาปูไว้ก่อน
ฟู้ดแพนด้าคนละคุ้มจัดดีลใหญ่สามเด้งเด้งแรกหนึ่งแถมหนึ่งสุดแรงเด้งสอง
อุ้ยสะอาดมากเลยมีผ้าคลุมเรียบร้อย
ส่งฟรี
โอ้ยผักเพียบ
หนึ่งแถมหนึ่งและยังลดเพิ่มพร้อมส่งฟรีเด้งเด้งเด้งสามเด้งจัดใหญ่ขนาดนี้ต้องฟู้ดแพนด้าคนละคุ้มเท่านั้นต้องเติม
ผักเพียบเลยอ่ะ สดชื่น ชามะนาวริมทะเล และก็ขนมจีนแกงปูเขาเรียกน้ำยาปูสิ มีความเผ็ด มีความนัว ที่สำคัญคืออร่อย ไม่เสียแรงที่เรามาไกล ไกลขนาดที่ว่าบินมาจากกรุงเทพอะค่ะ มาที่นี่ หลายเรื่องแหละ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นมื้อเที่ยงของเราวันนี้ อืม เผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อยนัวนัว ใส่ไข่ด้วย ไข่ก็อร่อย จานนี้ของเราจะตักไงก็ได้ อันนี้แปลกดีอ่ะเขาเรียกว่าหัวไชโป๊ จะเหมือนกับข้าวข้าวต้มเลยนะ อืม ใช่ กินกับข้าวต้มก็ได้ กินขนมจีนก็ได้ อร่อยดี ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย อยากให้มาชิมเองค่ะ ที่เนี่ยชื่อร้านว่า บ้านเคียงเลจำได้ใช่ไหมอยู่ที่ภูเก็ต มาเที่ยวภูเก็ตเที่ยวให้ทั่ว ริมชายน้ำทะเลเนี่ยสวยมาก ไม่เชื่อลองดูสิ โอ้โห แบบ วันนี้น้ำขึ้น ลมแรง ก็เป็นอีก moment หนึ่งนะคะ ทุกทีเรามาเราจะเห็นแบบน้ำสี เอ่อฟ้าฟ้ามรกตมรกตใช่ไหมคะ วันนี้น้ำจริง เพราะว่าน้ำเยอะมาก โอเคปะมาเที่ยวกัน